คุณผู้ชมคะอีกปัญหาหนึ่งที่ติดตามกันต่อเนื่องนะคะวันนี้หลายเพจหน้าสื่อออนไลน์ก็คงติดตามความเคลื่อนไหวหลักๆอย่างเรื่องของบรรยากาศการคลายล็อกระยะที่ 5 ในหลายๆกิจกรรมทั้งแหล่งท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติก็เปิดให้บริการกันแล้วรวมถึงโรงเรียนนะคะที่เปิดเทอมกันยาวๆ4 เดือนวันนี้จึงมีบรรยากาศของน้องๆนักเรียนที่กลับมาเรียนกันตามปกติค่ะ เช้าวันนี้นะคะนักเรียนที่โรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาคารอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีเดินทางมาโรงเรียนค่ะโดยมาเรียนกันเพียงแค่800 คนจากจำนวนทั้งสิ้น 1,700 คนเน้นไปที่ระดับอนุบาล 3 ประถมศึกษาปีที่ 1 ปีที่ 2 มัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะส่วนนักเรียนชั้นอื่นๆก็จะเรียนออนไลน์และเรียนผ่าน DLTV สลับกันวันเว้นวันแต่ละชั้นเรียนค่ะนักเรียนทุกคนก็จะต้องผ่านระบบการคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิต้องไม่เกิน 37.5 องศาเซลเซียสนะคะนักเรียนยังคงต้องเดินผ่านน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วก็มีการแจกเจลแอลกอฮอล์พร้อมทั้งการเว้นระยะห่างอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ
เราตกลงว่าถ้าเด็กอุณหภูมิ 37.5 เราไม่ให้เข้า เมื่อคัดกรองผ่านแล้วเราก็ให้เด็กมาเหยียบน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะอาจจะมีเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อของทางเทศบาลมอบมาให้นะคะ แล้วก็โรงเรียนซื้อมาด้วย นะคะ แล้วก็เด็กย่ำมาเสร็จ เราก็จะให้เด็กยังไม่ขึ้นห้อง เด็กจะอยู่ตามจุดที่สนามนะคะ จะมีตามจุดต่างๆที่เด็กอยู่และให้เพื่อทิ้งระยะห่างของนักเรียนนะคะ ส่วนภายในห้องเรียนเราจะมีเจลให้นักเรียนขึ้นห้องเด็กเข้าห้องจะมีเจล แล้วในห้องเรียนก็จะมีระยะห่างของนักเรียนนั่ง 20-25 คนค่ะ
ลองไปดูอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติยอดฮิตก็เปิดวันนี้เป็นวันแรกนะคะ
นะครับถ้ามีนักท่องเที่ยวลงมาเนี่ยจำนวนพอสมควรประมาณหนึ่งเนี่ยก็จำเป็นต้องมาคัดกรองที่นี่นะครับก็เป็นมาตรฐานของสายการคมนะครับการทำธรรมเนียมไม่เพิ่ม
นักท่องเที่ยวก็ยังไม่หนาแน่นเหมือนที่เจ้าหน้าที่คาดการเอาไว้ แม้จะมียอดการจองล่วงหน้าเต็มไปจนถึงวันที่ 4-5 กรกฎาคมแล้วก็ตามนะคะนั่นก็เป็นเพราะว่า
ในอดีตเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นนะครับ เหมือนกับมามอเตอร์ไซค์มารถยนต์มาคนไทยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีสัตว์ป่าออกมาข้างทาง
วันนี้นะคะยังเป็นวันทำงานปกติและเปิดเรียนวันแรกด้วย และแม้จะมีนักท่องเที่ยวบางส่วนที่ไม่ได้จองผ่านแอปพลิเคชันนะคะ
อย่างเช่นอุทยานชาติเขาใหญ่เนี่ยท่านจะเจอได้ทั้งลิง มีช้างมีสัตว์ป่าหลายชนิดครับที่ออกมาบนถนนนั้นการจำกัดความเร็วจึงเป็นเรื่องจำเป็นขั้นตอนปกตินี่ครับคุณจ่ายค่าธรรมเนียมอย่างที่คุณเสริมเมื่อสักครู่เนี่ย
แอปพลิเคชัน QQ แต่ว่าเจ้าหน้าที่อุทยานก็เปิดให้ลงทะเบียนและคัดกรองบริเวณทางเข้าโดยจำกัดวันละไม่เกิน 5,000 คน
ก็ ค่าธรรมเนียมต่างๆกันเท่าเดิมไม่เพิ่มนะครับอย่างเช่นที่นี่
ส่วนยอดการจองอุทยานต่างๆทั่วประเทศนะคะตอนนี้อยู่ที่ 30,000 คนแล้วนะคะกระแสในโลกออนไลน์ต่อกรณีของการเปิดแหล่งท่องเที่ยวอุทยานวันแรกก็มีหลายๆเสียงที่สะท้อนถึงเรื่องของปัญหาการเช็คอินอุทยานที่สัญญาณเข้าไม่ถึงบ้างราคาที่พักต่างๆที่พากันขึ้นราคารวมถึงการขับขี่ยานพาหนะก็อยากที่จะให้ขับขี่ด้วยความเร็วที่กำหนดเนื่องจากสัตว์ป่าก็ยังคงเดินทางตามท้องถนนอยู่เหมือนในช่วงที่ปิดอุทยานซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุต่อตัวเองและสัตว์ป่าได้นั่นเองนะคะ